Who will get it this time?
Got no boot.
Why does he do that?
Ooh.
Who's going to get it? Is it the little ones?
Yeah, maybe the little ones can have a shot. Oh no, he needs his mouth open. Oh, they're off. Listen to. See, this is where the big guy misses out because he don't have much time.
Oh, he had them.
He was hatched.
Yeah.
Oh. Uh-oh, he's gonna be a... Oh, no.
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนถ้ายังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยครับมีคลิปใหม่ๆให้รับชมทุกๆวันขอขอบคุณ FC ทุกๆคนที่รับชมด้วยดีเสมอมา ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ จระเข้มีลักษณะโดยรวมคือส่วนปลายของหัวแผ่กว้างหรือเรียวยาวบางตัวปากเป็นรูปตัววีและยูขากรรไกรยาว และกว้างเมื่อหุบปากแล้วจะเห็นฟันซี่ที่4ของขากรรไกรล่างเนื่องจากขอบปากบนตรงตำแหน่งงอนี้เป็นรอยหยักเว้าส่วนปลายของขากรรไกรหลังข้างซ้าย และข้างขวาเชื่อมต่อกันเป็นพื้นที่แคบกระดูกเอ็นโทบเทอริกอยอยู่ชัดกับแถวของฟันที่กระดูกแม็กซิลล่ากระดูกพาลามีนมีก้านชิ้นสั้นอยู่ทางด้านหน้า และไม่ถึงช่องในเบ้าตาพื้นผิวด้านบนของลิ้น ไม่มีสารเคราตินต่อมขจัดเกลือบนลิ้นมีขนาดใหญ่ มีก้อนเนื้อที่ปลายปากนูนสูงที่ช่องเปิดรูทมูกเรียกว่าขี้หมา ก้อนขี้หมา หรือหัวขี้หมา 1 ซึ่งจะแตกต่างออกไปตามชนิดและเพศหรือขนาดโคนหางเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ และแข็งแรงเรียกว่า บ้องตัน ใช้ในการฟาดเพื่อป้องกันตัวหางแบนยาวใช้โบกว่ายน้ำ จระเข้ถือเป็นสัตว์ที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร เนื่องจากเป็นสัตว์ผู้ล่ากินเนื้อขนาดใหญ่ ที่ไม่มีศัตรูตามธรรมชาติยกเว้นจระเข้ในวัยอ่อนที่ตกเป็นอาหารของสัตว์ขนาดใหญ่กว่าชนิดต่างๆได้จระเข้ตัวโต เต็มวัยจะมีพฤติกรรมกินอาหารแบบหมุนตัว กล่าวคือเมื่อจับเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ขณะอยู่ใต้น้ำ และต้องการกินเหยื่อจะใช้ปากงับไว้ และหมุนตัวเองเพื่อฉีกเนื้อเหยื่อออกเป็นชิ้น ส่วนเหยื่อที่มีขนาดเล็กถูกให้แหลกด้วยลิ้นขนาดใหญ่ โดยใช้ลิ้นดันเหยื่ออัดแน่นกับเพดานของอุ้งปาก นอกจากนี้แล้วจระเข้ยังกลืนก้อนกรวดหรือก้อนหินเข้าไปในกระเพาะ หรือลำไส้เพื่อช่วยในการบดอาหารด้วยสอ แบ่งออกได้เป็น3สกุล14ชนิดพบได้ในเขตอบอุ่น และเขตร้อนของทุกทวีปทั่วโลก นับว่ามีจำนวนสมาชิกมากและหลากหลายที่สุดของอันดับจระเข้ที่ยังพบคงดำรงเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบันนี้ จระเข้แม่นำในวิ่งได้เร็วถึง 30-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มักอาศัยบริเวณป่าริมน้ำหรือพื้นที่ชุ่มน้ำเพราะหากินในน้ำเป็นหลักบางชนิด หรือบางพื้นที่อาจพบได้ในแหล่งน้ำกร่อย หรือป่าชายเลน หรือปากแม่น้ำใกล้ทะเลในประเทศไทยพบ 3 ชนิดคือจระเข้บึง หรือจระเข้น้ำจืด Crocodylus siamensis ไอเคียมหรือจระเข้น้ำเค็ม C. porosus และจระเข้ปากกระทุงเว หรือตะโขง Tomostoma schlegelii ซึ่งมิได้ถูกจัดอยู่ในวงนี้ ความสัมพันธ์เชิงวิวัฒนาการของจระเข้และเครือญาติจระเข้ยุคปัจจุบันหรือเรียกตามภาษานักวิชาการว่าจระเข้ยุคใหม่นั้นโผล่หน้าขึ้นมาบนโลก เมื่อราว 90 ล้านปีก่อนเก่าแก่กว่ามนุษย์เมื่อ 2 ล้านปีที่ผ่านมานี้หลายเท่าจระเข้ยุคใหม่ มีร่วมเผ่าพันธุ์อยู่ด้วยกัน 3 กลุ่ม ได้แก่จระเข้น้ำจืด น้ำเค็ม อัลลิเกเตอร์ และตะโขงเริ่มที่ 248 ล้านปีก่อน ซึ่งเป็นยุคโบราณเทียบเท่ากับยุคไดโนเสาร์ ตรงกับช่วงต้น มหายุคมีโซโซอิก Mesozoic Era ซึ่งต้นตระกูลจระเข้นั้นมีนามว่าโปรเทโรซูซุส Proterosuchus จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับจระเข้ แต่ก็ไม่อาจที่จะเรียกเป็นจระเข้ได้เต็มตัว เพราะตามตำราแล้วถือว่ามันเป็นสัตว์เลื้อยคลาน เรปไทล์ ที่คล้ายจระเข้เท่านั้นพวกจระเข้เต็มร้อยเริ่มปรากฏเมื่อตอนช่วงกึ่งกลางมหายุคมีโซโซอิก หรือยุคจูราสสิก 206-144 ล้านปีก่อน จะดำรงชีวิตอยู่ร่วมยุคกับไดโนเสาร์ที่กำลังรุ่งเรืองนั้นเองจระเข้โบราณรุ่นแรกเริ่มนั้นก็ได้แก่เมทรีโอรินซุส เมทริออรินคัส ซึ่งดำรงชีพอยู่ใต้น้ำมีความยาวประมาณ 3 เมตรปลายหางบานเหมือนหางปลา แต่ขึ้นมาวางไข่บนบกอีกตัวหนึ่งเป็นจระเข้ยักษ์ซาโคซูซุส ซาโคซาเชส จัดว่าเป็นขนาดใหญ่ที่สุดของทุกยุค เพราะยาวตั้ง 12 เมตรมีน้ำหนัก 10 ตันช่วงยุคครีเตเชียส ครีเทเชียส 144-65 ล้านปีก่อน อันถัดจากยุคจูราสสิก และเป็นยุคปลีกยาออยสุดท้ายแห่งมหายุคมีโซโซอิกนั่นก็ เพราะต้นตระกูลจระเข้รุ่นใหม่ ทวีจำนวนเพิ่มพงเผ่าขึ้นอย่างมากมายในยุคนี้ ตัวที่น่าสนใจที่สุดนั้น ก็คือจระเข้ยักษ์ไดโนซูซุส ไดอาโนซาเชส มันเป็นนอญาสนิทตัวหนึ่งของจระเข้รุ่นปัจจุบัน ซึ่งเคยอยู่ร่วมกับไดโนเสาร์เมื่อ 70 กว่าล้านปีก่อนก็เป็นจระเข้ยักษ์ย้ายตัวหนึ่งที่ยาวเหยียด 10 ถึง 12 เมตรน้ำหนักตั้ง 9 ตันจะมีขนาดเท่ากับจระเข้ยักษ์ซาโคซูซุส บรรพบุรุษของมัน สำหรับส่วนลักษณะภายนอกของไดโนซูซุสนั้นดูแล้วคล้ายจระเข้แม่น้ำใน ซึ่งปกติชอบกินกุ้งหอยปูปลาเป็นพื้น และบางทีก็กินสัตว์ป่าที่ตัวใหญ่ ด้วยเช่นม้าลายในอดีตด้วยเหตุที่ไดโนซูซุสมีขนาดเข้าขั้นจระเข้ยักษ์ย้ายมัน จึงจู่โจมไดโนเสาร์ขนาดปานกลางที่มาใกล้ริมตลิ่งได้อย่างสบายๆ เช่นไดโนเสาร์กินพืชพาราซอโรลอฟอัส พาราซอโรลอเฟอร์ส ที่น้ำหนักเท่าช้าง ราว3 ตันครึ่ง เทคนิคในการกินสัตว์ที่ขนาดใหญ่ คือ ลอยตัวเงียบกริบใต้ผิวน้ำตามลำน้ำหนองบึงหาเวลาเหมาะไดโนเสาร์ที่มาดื่มน้ำ โดยไม่ระมัดระวังมันก็กระโจนพุ่งตัวขึ้นงับติดแน่นแล้วลากไดโนเสาร์ลงน้ำจนจมน้ำตายในที่สุดเชื่อกันว่า เจ้าไดโนซูซุสสามารถกระโจนได้ไกลเท่ากับความยาวของตัวมันเองเลยทีเดียวดังนั้นแม้ แต่ไดโนเสาร์ติดปีกนิกโทซอรัส นิกโทซอรัส ถ้าบินเฉียดผิวน้ำก็มีสิทธิ์โดนมันขย่ำลงไปงาบใต้น้ำได้ง่ายๆ เช่นกันตอนปลายยุคมีโซโซอิก 65 ล้านปีก่อน โลกที่โดนดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนเข้าปังใหญ่แค่ไม่กี่เดือนกี่ปีถัดมาบรรดาสัตว์ และพืชพันธุ์ก็มีอันสูญพันธุ์ไปเกือบครึ่งโลกเป็นต้นว่า ไดโนเสาร์หายไปหมด แต่จระเข้บางชนิดยังอยู่รอด และขยายพันธุ์ไปทั่วโลก ซึ่งได้แก่จระเข้น้ำจืดจระเข้น้ำเค็มตะโขงและอลลิเกเตอร์ หรือเคแมน มาจนถึงปัจจุบัน 4. การปรับตัวเพื่อความอยู่รอดของจระเข้ จระเข้จัดเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาสัตว์เลื้อยคลานทั้งหมด 4 กลุ่มสืบสายพันธุ์ยาวนานมาตั้งแต่ยุคจูราสสิก และครีเทเชียสจนถึงยุคปัจจุบันมีความสามารถในการปรับสภาพร่างกายในการอยู่รอดจากภาวะ ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากว่า 160 ล้านปีคงลักษณะโบราณทางด้านกายวิภาคเกือบทั้งหมดของร่างกายตั้งแต่ปลายจมูกจรดปลายหางไม่มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างให้แตกต่างไปจากบรรพบุรุษในยุคโบราณจระเข้ส่วนใหญ่ จะมีจมูกที่ยาวเป็นเอกลักษณ์เฉพาะมีขากรรไกรที่แข็งแรงรวมทั้งฟันที่แหลมคมขนาดความยาวประมาณ 3-4 เมตรลักษณะลำตัวใหญ่โตและดุร้ายทำให้แลดูน่ากลัว และน่าเกรงขามต่อผู้พบเห็นผิวหนังแข็งเป็นเกล็ดปกคลุมตลอดลำตัวปากยาว และปลายปากนูนสูงขึ้นเป็นช่องเปิดของรูจมูกออกลูกเป็นไข่ครั้งละประมาณ 20-28 ฟองจัดอยู่ในประเภทสัตว์กินเนื้อทุกชนิดด้วย อันดับจระเข้ชื่อวิทยาศาสตร์ ครอเคอดิเลีย เป็นอันดับของสัตว์เลื้อยคลาน โดยทั่วไปมีขนาดใหญ่ เป็นสัตว์นักล่าอาศัยกึ่งบนบก และน้ำที่รู้จักโดยรวมในชื่อจระเข้ โดยสัตว์ในอันดับนี้มีหลักฐานปรากฏขึ้นบนโลกครั้งแรกตั้งแต่ช่วงปลายยุคครีเทเชียสเมื่อ 95 ล้านปีก่อน และคาดว่าอยู่ร่วมสมัยกับไดโนเสาร์
Hola, ¿cómo estás, bebé?
จระเข้เป็นญาติที่ใกล้ชิดที่สุดของนกเอวีส จระเข้และนกเป็นสัตว์ในกลุ่มอาโคซอร์เพียงสองพวกที่อยู่รอดมาจนปัจจุบัน จระเข้ดึกดำบรรพ์มีหลายขนาดตั้งแต่ 4-5 เมตรไปจนถึง 11.2 ถึง 18 เมตร ได้แก่รามโฟซูคัส แรมโฟซาเชสที่อาศัยอยู่ในยุคครีเทเชียสเมื่อ 70 ล้านปีมาแล้ว บางส่วนยังคงสืบเผ่าพันธุ์หรือวิวัฒนาการมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งอันดับจระเข้ครอบคลุมถึงวงจระเข้หรือจระเข้แท้ ครอคดิลดี วงอัลลิเกเตอร์ คืออัลลิเกเตอร์ หรือบางครั้งเรียกจระเข้ตีนเป็ด และเคแมน และวงตะโขง วงเกวีแอลิดี ลักษณะ เป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่มีแผ่นแข็งและหนาปกคลุมลำตัวคล้ายเกล็ดแผ่นแข็งที่ปกคลุมลำตัว ด้านหลังมีกระดูกชิ้นใหญ่อยู่ในชั้นหนัง ซึ่งในหลายชนิดมีกระดูกในชั้นหนังทางด้านท้องด้วยแผ่นแข็งของวงครอคดิเลดี และวงเกวียลิดี มีแอ่งทำหน้าที่รับรู้ความรู้สึกสัมผัสได้ส่วนของปลายหัวยื่นยาว และมีฟันอยู่ในแอ่งของขากรรไกร ตามีแผ่นหนังโปร่งใสคลุมทับขณะดำ น้ำหางมีขนาดใหญ่ขามีขนาดใหญ่แต่สั้นแข็งแรง และมีแผ่นหนังเรียกว่าพังผืดยึดระหว่างนิ้ว ใช้ในการว่ายน้ำในวงครอคดิลดีและวง เกวิแอลิดี มีต่อมกขจัดเกลืออยู่บนลิ้นเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำหรือพื้นที่ชุ่มน้ำ เป็นสัตว์กินเนื้อที่หากินในน้ำเป็นหลัก จึงมีสภาพของร่างกายใช้ชีวิตได้ดีเมื่ออยู่ในน้ำกล่าว คือ ช่องเปิดจมูกอยู่ทางด้านบนตรงส่วนปลายสุดของส่วนหัวที่ยื่นยาว และช่องเปิดจมูกมีแผ่นลิ้นปิดได้อยู่ใต้น้ำอุ้งปากมีเพดานปากทุติยภูมิ เจริญขึ้นมา จึงแยกปากออกจากโพรงจมูกได้สมบูรณ์
Bye, Mr.
โพรงจมูกทางด้านท้ายสุดของเพดาน
Crocodile.
ปากทุติยภูมิ
Oh, thank God he's going that direction.
มีแผ่นลิ้นปิดเช่น เดียวกันซึ่งทำให้สามารถหายใจได้เมื่ออยู่ในน้ำขณะที่คาบอาหารอยู่ นออากอจากอนี้และวยัตงอมีแผ่นอเยื่อแบ่งอยกอชางออากออากอจากอชางอทออางอ ซึ่งงอแผ่นอเยื่ออันนี้ทำหน้าที่เหมือนอนอกบันงอละมอขอองอสัตตอเลยองลูกอดวยนมอ แต่เจริยอจากอเนื้ออาเยื่อที่ต่างงอกนอปาดาจึงงอมีถูกงอละมอที่เจริยอกอว่าปาดาขอองอสัตตอเลื้อยคลานในอันดับอื่นการแลกเปลี่ยนก๊าซจึงมีประสิทธิภาพสูงกว่าหัวใจมี4ห้อง และมีลักษณะโครงสร้างคล้ายคลึงกับหัวใจของสัตว์ปีก ซึ่งเป็นสัตว์ในชั้นที่วิวัฒนาการมาจากสัตว์เลื้อยคลานจำพวกไดโนเสาร์เช่นกัน แต่การปะปนกันของเลือดยังคงเกิดขึ้นบ้างทางช่องตรงตำแหน่งที่หลอดเลือดแดงซิสทีมิกซ้าย และหลอดเลือดแดงซิสทีมิกขวาทอดข้ามกัน และสามารถควบคุมการไหลเวียนของเลือดให้ไปเฉพาะสมองได้ขณะดำน้ำ ขณะอยู่บนบกแม้ไม่คล่องเท่าอยู่ในน้ำ แต่ก็เดินหรือวิ่งได้ดี โดยจะใช้ขากลำตัวขึ้น และมีรายงานว่าจระเข้น้ำจืดออสเตรเลีย Crocodylus johnsoni สามารถกระโดดเมื่ออยู่บนบกได้ด้วย ขยายพันธุ์ด้วยการวางไข่ในดินหรือทรายริมตลิ่งที่ปะปนด้วยพืชจำพวกหญ้าหรือวัชพืชต่างๆปกคลุม หรือในบางพื้นที่อาจวางไข่ในแหล่งน้ำ หรือพื้นที่เปิดโล่งทั้งตัวผู้และตัวเมียช่วยกันดูแลไข่จนกระทั่งฟักออกมา ซึ่งมีความรักและผูกพันต่อลูกมาก ซึ่งเป็นลักษณะการดูแลลูกของสัตว์ในอันดับอาโคซอร์ เช่นเดียวกับสัตว์ปีก และไดโนเสาร์การกำหนดเพศของตัวอ่อน ขึ้นอยู่กับปัจจัยทางอุณหภูมิ อาหารส่วนมากเป็นสัตว์น้ำ แต่ก็อาจจะกินสัตว์อย่างอื่น หรือแม้กระทั่งสัตว์ที่ใหญ่กว่าได้ โดยมีมักหากินในเวลากลางคืน โดยลากลงไปในน้ำ และใช้วิธีกดให้เหยื่อจมน้ำตายก่อนแล้ว จึงกินนับเป็นสัตว์กินเนื้อที่มีประสิทธิภาพในการล่าเหยื่อสูงมากจำพวกหนึ่ง พบกระจายพันธุ์ในเขตอบอุ่น และเขตร้อนทั่วโลก และพบได้จนถึงแหล่งน้ำกร่อย หรือน้ำเค็มเช่นปากแม่น้ำ หรือป่าโกงกางแม้ส่วนใหญ่จะอาศัยและหากินในน้ำจืดเป็นหลักก็ตามหนึ่ง อนุกรมวิธาน และวิวัฒนาการ ภาพของสัตว์ในอันดับจระเข้ชนิดต่างๆ เมื่อเทียบกับมนุษย์ สีแดงสีส้มสูญพันธุ์ไปแล้ว ช่วงขนาดของกะโหลกของจระเข้และตะโขงในอันดับจระเข้ โดยเทียบสัดส่วนความยาวต่อความกว้างเรียงจากกะโหลกแคบยาว บน สู่กะโหลกกว้างสั้น ล่าง ความสัมพันธ์ทางวิวัฒนาการ ความสัมพันธ์ทางวิวัฒนาการของอันดับจระเข้ Crocodilians เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันในการจัดลำดับวิวัฒนาการชาติพันธุ์ก่อนหน้านี้ผลการศึกษาจำนวนมากในการระบุแผนภาพวิวัฒนาการชาติพันธุ์ Cladograms หรือลำดับเครือญาติ Family Trees ของอันดับจระเข้ด้วยการอ้างอิงจากการวิเคราะห์ลักษณะโครงกระดูกเพียงอย่างเดียว ผลพบว่าวงจระเข้ Crocodylidae และวง Alligator Alligatoridae เป็นญาติใกล้ชิดและจัดเป็นกลุ่มพันธุ์ที่มีจมูกสั้นในชื่อ Brevirosters โดยมีวงตะโขง Gavialidae ที่มีจมูกยาวเป็นญาติที่แยกออกมาต่างหาก ในปีพุทธศักราช 2555 เอริกเซนและคณะศึกษาวิวัฒนาการชาติพันธุ์จากการจัดลำดับ DNA เพื่อสร้างแผนภาพวิวัฒนาการชาติพันธุ์ที่มีความเป็นไปได้สูงสุดในความสัมพันธ์ระหว่างสายพันธุ์จระเข้ที่มีชีวิตในปัจจุบัน ไม่รวมเคแมนชนิดเคเมนยาเคร ซึ่งไม่มีหลักฐาน DNA จากผลการศึกษานี้การแบ่งด้วยความแตกต่างของโครงสร้างกระดูกเป็นกลุ่มจมูกสั้น Brevirosters จึงต้องถูกล้มล้างด้วยหลักฐานทาง DNA ของตะโขง Gavialids ที่แม้มีจมูกยาวแต่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจระเข้ Crocodylidae มากกว่าจระเข้ตีนเป็ด Alligatoridae สาอันดับจระเข้แบ่งออกได้เป็น3วงปัจจุบันพบทั้งหมด 25 ชนิด ในบางข้อมูลอาจจัดให้อยู่ในวงเดียวกันหมด แต่แบ่งออกมาเป็นวงย่อย โดยเฉพาะความสัมพันธ์กันระหว่างสกุลโทมัสโทมกับสกุลเกวิอาลิส โดยแต่เดิมการวิเคราะห์ทางกายภาพโครงสร้างกระดูกจัดให้สกุลโทมัสโทมนั้นอยู่ในวงครอคดิเลดี แต่การวิเคราะห์ทางโมเลกุลพบว่าใกล้เคียงกับสกุลเกวิอาลิสที่อยู่ในวงเกวิอาลิดีมากกว่า